คันบ่สีน้ำมันก็
สวัสดีครับพบกับทัสไทยบ้านครับผมวันนี้พามาเบิ้งนะครับการดัดแปลง บ่อเลี้ยงปลานะครับผมนี่ ใช้ยางรถเก่านะครับขอบสี่สิบครับผม เป็นยางรถขนาดใหญ่ขอบสี่สิบเอามาดัดแปลงนะครับ ก็ นี่ครับเราก็เทปูนนะครับเทปูนนะครับแล้วก็เอาหินใส่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคกนะครับนี่เป็นคกคกเก่าคกห้าง
แหลนเนี่ยเขาตามมา
ดินเหนียวใส่นะครับ ดินโคลนดินเหนียวใส่ก็ให้บวมขึ้นมาเอาใส่น้ำใส่ปลาเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ช่างเหลิมนะครับสร้างเหลิมครับเป็นเป็นสร้างนะครับ สร้างหลับสร้างบ้านเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดครัว เฮ็ดประตูบ้านเฮ็ดสุดแนวครับผม เป็นกระไดดัดแปลงครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำใส่นะครับผมทาสีเหลวก่อนนะครับ อืม ได้เป็นทาสีให้แล้วก่อนครับเนาะ ใส่ปูนลายไปเลย เหนือม
โอ้จัก คุท้องคูนี่ละ
ปูนใส่สองคู่นะครับคู่ คู่ดำห้องนี่นะครับสองคู่นะครับ อ่าก็เห็ดแผ่นร่องนะครับ จะใส่แผ่นร่องปูนแผ่นย่างก็ได้ครับร่องครับเฮ้าร่องให้มันสูงขึ้นนะครับ อ่า นี่ครับ ถ้าสีแดงเสร็จ ก็สีสวยงามนะครับแล้วเราก็ปล่อยน้ำใส่นะครับ
ข้างในข้าง
ไม่ได้ลงทุนเยอะครับผม ลงทุนแค่ปูนครับผม
ไม่ได้ลงทุนเจอปูนก็ไปลงทุนขอเพิ่นมากหรอก
ปูนลงปูนก็ขอเพิ่นมาสีก็ขอเพิ่นอีกโอ้ยางก็ขอเพิ่นนั่นนี่ ยางก็ขอเพิ่นแสดงว่าคลิปนี้คือบ่ได้ลงทุนหยังจักบาทครับผม คลิปนี้คือไม่ได้ลงทุนสักบาทเลยลงทุนแต่แห้งครับผมนี่ แต่ว่าผมสิถามสื่อเพิ่นอยู่ครับว่าเพิ่นสิขายเท่าใดเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก่อน สิถามสื่อเพิ่นบอกว่าสิขายอยู่สองร้อยครับพี่น้องว่าจังไดครับ สื่อบ่หน่อยๆซ้ำนี่สองร้อยพี่น้องว่าจังไดคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยว อ่าอยากรู้กันว่าราคานี่สิให้เพิ่นจักบาทค่าแรงครับ เป็นค่าแรงเพิ่นเนาะ อ่า ค่าแรงเพิ่นอ่าจักบาทครับ บ่อขนาดนี้บ่อเล็กๆกลมๆครับนี่ ทาสีให้เรียบร้อยสวยงามเลย
สองหลอมยังแยงอยู่
ครับ
ดีดีเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
มีจักสองสามอันเนาะ
ให้เพิ่นเอาน้ำใส่ด้วยครับเนาะน้ำใส่เบิ้งนะครับ
ใช่เลยบ่นี่
ใส่เลยครับผม ใส่เลยครับใส่เลย เราทำการปล่อยน้ำใส่แล้วนะครับนี่ครับ
มันขึ้นเลยเลย
ปล่อยน้ำใส่แล้วก็คือไปหาปลามาใส่ครับทดลองมันก่อนว่า มันหัวมันซึมของไดแน่บ่ครับนี่ ปล่อยน้ำใส่ เนี่ย
โอ้ฝนตกดีว่ะ
แล้วก็เอาหินให้ ปลาเขาลบสอนเนาะเอาหินเอานั่นเอานี่ใส่ นะครับ อ่ะเราก็ปล่อยน้ำไปนะครับผม
ใช่รอบนึง
ถ้าอีกรอบหนึ่งรอบที่สองพอดีครับ มันก็สีแดงงามสวยนะครับ ครับผมอ่ะ
มาใส่หมุนพอดีเลยมันยาวเลย
งามสวยงามเลย นะครับผู้ใด อยากเอาไปเฮ็ดเลียนแบบก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้ครับผมบ่สงวนลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นครับผม ก็เอาไปลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ อ่ะ คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเด้อครับคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะครับ อ่าว่าราคาส่ำนี้สิราคาส่ำใดนะครับ อ่าถ้ามันโอเคผมก็สิเหมาเพิ่นเลยครับซื้อเพิ่นเลยครับนี่ บ่หน่อยๆครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ